สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวปอสิพาไปหา น้องเด่นนะครับ น้องแดนเซอร์คลิปนี้ อี พี สอง คือไม่ได้ไปถามน้องนานเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ไปดูใต้เวทีสิอยู่บอบอยู่บอยู่สงสัยน้องไปหาอะไรกินนะสงสัยน้องไปหาอะไรทาน
หาน้องมานี
ตื้ออยู่นี่เฮ็ดหยังขายแท้จุ่มเดียวนี่
มายกมือขึ้นยกขาขึ้น
อาศัยไฟบ่ลูกคือหยือแท้บ่ลูกแม่พ่อแม่ลูกกับแม่ลูกกับแม่อีเสือเขียวกับแม่รถบัสเฮาอยู่ไกลบ่เออกับหมอเก้านี่หว่าสวัสดีน้องป๊อป
สวัสดีค่ะ
ลำเพลิน Official
รู้เอาเอาแม่นี่แหละ
ป๊อป อะไรยังเกาะป๊อปสุชาดา
ป๊อปสุชาดาลำเพลิน Official
อ่าเสืองามโอ้ยขอบคุณที่ใส่ให้นะ
ดูเสื้อสิ หนูหาจนว่าหนูเพิ่งหาเจอเมื่อตอนหัวค่ำกินข้าวหรือยังคะ
บอ ฮะ
กินข้าวแล้วบ่ไปเที่ยวใส่มากมื่อนี้
กินแล้ว เที่ยวสายฉันนอนอยู่ใต้อันศาลาวัดเบิดมือ
เอาเถอะ
ฮ้อนประสันมาเบิ่งเอาฉันในเปียประสันพากันหาหุ่มไปบนในคลิปเด้อเปียง
เออสิ
นี่ล่ะ เป็นการเป็นเจ้าศิลปินน่ะ เราต้องมาเผชิญกับสิ่งอย่างนี้บ้าง ไม่ใช่จะไปแต่รถส่วนตัว เราไม่รู้ความลำบากของเพื่อนศิลปินว่าอยู่ไง
ใช่ไหม นี่แหละเร็วๆนี้หนูก็จะได้มาด้วย
ลองมาดูสิ สักงาน
มันได้ขนของเฉยๆ ก็เลยขนของไปส่งลูกค้าก็เลยได้เอารถมา
ฮะ ก็คือรถบัสเบิ่งจากมือเบิ่งอีหล่าเธอสิรู้สึกความ
มันมีที่นั่งอยู่ใช่ไหม
เอาท้องถามเพิ่นเบิ่ง
หนูก็จะเอารถไปคืนเขาแล้วนี่
อ่า
รถกับกระจกแตกสีเล็บแม่แม่
เออเออเออ
เอาความสวย
เดี๋ยวไปหา เราไปเอาสุดอยู่รถกันเด้อ
หนูมาตามหาน้องมานะ
โอ้ยมานาไปหากินข้าวบ่ซ้อมออกมาไปพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดี ฝากช่องให้ด้วยพี่น้อง <laughs>
นั่น ฝากนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี ฝากช่องเนาะอันบิวตี้และพจน์ Official นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
ถ่ายอีกแล้ว
พี่เปากินข้าวยังคะ
เออ กินแล้ว สวัสดีน้องน้อง เอามาพี่มาพี่มาถ่ายคลิป อันนี้น้องอะไรครับ
ชื่อปอนครับ
น้องปอนชื่อไว้ก่อนนะชื่อปอน
ใช่ครับ
เออ
โอ้ยคอกับหน้าสียังไม่เท่ากันเลย
ยังก่อน
คอกับหน้าสียังไม่เท่ากันเลย
โอ้ทายน่ะเหรอเขาเอินมาคลิปเลี้ยวเนี่ยมาหาน้องเด่นนะครับ เดี๋ยวจะถามน้องเด่นว่าเป็นยังไงบ้าง อี พี สองนะฮะมีคนมีคนบอกให้พี่ปอมาถ่ายน้องอีกหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้ถ่ายมาหลายวันแล้วนะครับผม คือป้าแตงน่ะ
เดี๋ยว
ว่าจะแต่งแล้วครับ
เออพี่จะถามว่าเป็นยังไงบ้างช่วงนี้มาอยู่นี่รู้สึกชินหรือยัง
รู้สึก
ชินแล้ว
ชินแล้วครับ
ก็คงได้เพื่อนเยอะแล้วเนาะ
ครับ
เมื่อคืนก็คือแบบเพื่อนเต็มเลย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
โอ้พี่น้องน้องก็เปิดประสบการณ์ไหมว่าเป็นหมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ กินข้าวไป
กินละ
เออมันสิลบกล้องให้ยังวะ เออ
แต่ยังไม่เสร็จเลย
ได้ยังกินเมื่อกี้พี่มาละเมื่อกี้พี่มารอบนึงแล้ว พี่เดินมารอบนึงแล้วพี่ก็เลยไม่เห็น
ไปซื้อมะม่วงมา
อะไรนะ
ไปซื้อมะม่วงมา
ซื้อมะม่วงมา มากินกับอะไรอ่ะ กินมากินกับอะไร ซื้อมากินกับอะไรมะม่วงนะมะม่วงข้าวเหนียวอย่างนี้เหรอ
เอามากินเฉย
กินมากินเฉยๆเป็นผสมเนาะ บางม่วงบางม่วงบางม่วงแบบว่าบังคับบังคับให้มันสุก มันก็จะเปรี้ยว
ๆ นี่เขาแถมมาด้วยเดนี่
ฮะ
เขาแถมมาให้ด้วย
ว่าเขาแถมพร้อม ก็มะม่วงบ้านเนาะ
ถ้ารู้ว่าจะแถมนะจะซื้อลูกเดียวก็พอแล้ว
ใช่ไหม <laughs> มาทำงานอยู่นี่กี่วันแล้วเนี่ย
วันนี้วันวันที่หกครับ
ฮะ
วันนี้วันที่หกแล้ว
วันที่หก อ๋อ วันที่หกแล้วแป๊บเดียวเองนะหกวันละใช่
แป๊บเดียว
ปกติอยู่ที่วงเดิมไปอย่างนี้ไหมไปกับรถบัสอย่างนี้ไหม
ครับ
ไปกับรถบัสอย่างเงี้ย แล้ว พออยู่ได้ไหมแบบเนี้ย
ได้
อยู่ได้ ร้อนพี่น้องร้อนแห้งมื้อนี้อาบน้ำแล้วก็ร้อนคือเก่า เล่น Wi-Fi แล้วนะรหัสรู้หรือยัง
ยัง
B A C K หนึ่งห้าตัว B A C K ตัวเดิมแบ็คเล็กๆเขาเอาพัฒนาเดี๋ยวเอาลงกลุ่มบ่
ฮัลโหล
แป๊บนึงเปลี่ยนมุม นี่ชุดเพชรน้องนะฮะวันนี้ได้วันนี้จะได้ใส่ชุดเพชรไหมนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ ใช่ไหม
ถามครูครูยังไม่ตอบเลย
ใช่ไหม
เอาอยู่ร้อยเอ็ดอยู่ร้อยเอ็ด
อืม หอดเอ้า
แม่น
คือว่าถ้าได้แต่งหน้า
ร้อนมาก
ยังไม่ได้เลิกแต่งหน้าอย่างนี้หรอ ยังไม่ถึงเวลายังยังไม่ได้เลิกแต่งหน้าใช่ไหม
ยังไม่ วันนี้ลีลามากในการแต่งหน้า
หรอ
ขี้เกียจมาก
เออ
เพราะว่าเมื่อคืน
ถ้าอยากมีคนรู้ถ้าอยากมีคนรู้จักเพิ่มแล้วพี่ก็จะมาถ่ายบ่อยๆเออนั้นก็เดินไปเล่นกับพี่ได้อยู่ที่เต็นท์
ครับ ครับ
เวลาพี่ไลฟ์สดยังก็ไปออกกล้องโอเคไหม
ครับ
ก็ถือว่าเรารู้จักกันแล้ว
ครับ
เดินไปได้เลยเต็นท์พี่ก็อยู่มุมเดิมมุมเต็นท์ขน เดินไปเวลาพี่ไลฟ์สดอะไรจะได้ออกกล้องรู้ เอฟ ซี ก็จะได้รู้จักเนาะ นะครับน้องเด่นนะครับ วันนี้มาอยู่วันที่หกแล้ว อยู่กับบอลลัมเริ่มชินแล้วเอาไปกับอยู่คณะเดิมนี่เข้าไปแบบรถบัสเหมือนกันใช่ไหม
ครับ รถบัสเหมือนกัน
อืมอยู่ที่นู่นกี่ปีนะถึงปีไหม
อยู่แค่สองเดือน
สองเดือน
ครับ
สองเดือนแล้วก็มาอยู่นี่
เพิ่งเข้าในวงการหมอลำ
แต่อยู่เนี่ยต้องอยู่นานหน่อยนะ เพราะว่าอยู่เนี่ยมีงานทุกวันเลยนะ
ครับ ว่าจะอยู่ถึงปีหน้าเลย
ใช่ อยู่เป็นเรื่อยๆอะเอาง่ายๆว่าไม่ไม่กำหนดอยู่ไปเรื่อยๆ อยู่ได้แค่ไหนก็แค่นั้น
ครับ
แต่ก็อยากให้พยายามแบบอยู่นานๆ ก็อยู่ที่เนี่ยก็งานเยอะตลอด ถึงจะปิดวงก็มีงานนะ
ครับ
ใช่ มีงานให้ทำตลอดอยู่ที่นี่นะ ถ้าเราถ้าเราไม่ขี้เกียจนะอยู่เนี่ยน่ะ มีแต่เงินเชื่อพี่ โทรศัพท์ก็ทำเงิน มาเต้นก็ได้เงิน ทำโซเชียลก็ได้เงิน แล้วก็ปิดวงอยู่ที่นั่นเขาก็ทำทำคอนเทนต์ตลอด แล้วก็มันจะมีเราก็จะมีรายได้ด้วย อืม อันนี้เคยไปบ้านแพงยัง ยัง
เคยไปขึ้นรถวันนั้นที่โดม
อ๋อ ขึ้นไปที่โดมบ้านแพงใช่ไหม อ๋อ ปกติเคยมาไหม เคยมาบ้านแพงไหม
ไม่เคย
ไม่เคยมาครั้งแรก
ครั้งแรก
อืม โอ้ยฮ้อนเอาคุณดิ้งหน่อยขึ้นไปเทสเสียงแล้วครับพี่น้องฮ้อน โอ้ย ไฟนี่ฮ้อนคักเด้อสิบอกให้
แรงมากไฟเนี่ย
อีหลี
เมื่อกี้สายไฟเนี่ยชอบ
หน้าก็พอคอไม่ต้อง
<chuckles>
<laughs> เจปอน เจปอน ให้เอิ้นเจเบิด ปอนอายุเท่าใด
พอเหรออายุสิบเก้าปี
สิบเก้า สิบเก้า เอาแล้วเราจะแต่งหน้าตอนใดนี่
<chuckles> เดี๋ยวว่าจะแต่ง
อ๋อ แต่งแล้ว โอเค แล้วต่อไปพี่ก็จะมาทำคลิปด้วยบ่อยๆแล้วกัน จะได้มีคนรู้จักเพิ่ม เพราะเมื่อกี้ทำทำคลิปแรกไปคนก็ถามหาเยอะอยู่เนาะ
ถามหาเยอะมาก
มีคนมาถ่ายไหม
ม
มีเจ้าพี่แอนใช่ไหม
ี พี่พี่ตัวสูง
พี่แอน ฮะ
พี่ตัวสูง
พี่แอนใช่ไหม มาถ่ายคนเดียว
ใช่ไหม พี่ ที่ ที่เป็นทอม ที่เป็นแอดมิน
อ๋อ แอดมินปั๊บก็มาถ่าย อืม ก็ผลพวงเพราะพี่มาถ่ายคลิปแรกกันแหละ คนก็เริ่มรู้เขาก็ไปเม้นช่องนั้นช่องนี้
ใช่
เดี๋ยวพอคลิปนี้ออกไปอีกปุ๊บเราก็จะเริ่มมีมาอีกแล้ว แล้วก็จะมีช่องนู้นช่องนี้มาถ่าย
คนมาติดตามในเฟซก็เริ่มเยอะแล้ว
ใช่ใช่ไหม ชื่อเฟซอะไร
เด่น กิตติชัย
เด่นกิติไทยภาษาไทย
ครับ
พี่น้องวาบเข้าไปได้เฟซน้องนะครับ น้องเด่น เด่นชื่อเด่นเฉยๆเด่นกิติชัยนะครับ เฉยๆนะฮะทุกคน แต่รูปโปรไฟล์ไม่ค่อยสวยนะ ดูแล้ว <laughs> ไปถ่ายใหม่ ถ่ายใหม่เนี่ยใส่ชุดเพชรวันไหนได้ใส่ชุดเพชร เอากล้องถ่ายไม่เอาไม่เอากล้องพี่เปาก็ได้ถ่าย กล้องสวยๆถ่าย อืม อันว่าอยากให้เขาว่าเฟซได้แต่บอลพี่
ชื่อมีน้อยครับ
ฮะ
เฟซมีน้อย
โอ้ยตายแล้ว ซื้อซื้อซื้อว่ามีหน่อยซื้อเนี่ย
ใช่ครับมีน้อย
โอ้ มีหน่อยมันซื้อแบลแท้ซื้อมีหน่อยนะเอาพี่น้องก็เข้าไปติดตามน้องได้ด้วยครับมีน้อยกับเด่นกิติชัยนะครับแล้วพี่ขอตัวไปถ่ายคลิปข้างบนก่อนโอเคเดี๋ยวมาหาใหม่เด้อจะเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับทุกคนมาเม้นเยอะๆนะครับว่าจะให้พี่เปาอยากให้พี่เปาถ่ายคอนเทนต์อะไรกับน้องนะครับมาเม้นได้นะครับผมทุกคนเพราะว่าเราจะไปด้วยกันอยู่แล้วเนาะรถบัสทุกวันบางวันพี่อาจจะไม่ได้ไปรถบัสบางวันก็เอารถส่วนตัวบ้างเพราะว่าพี่ก็เอารถมาทุกงานแต่พี่ก็พยายามขึ้นรถบัสตลอดได้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรเล่นกันนะครับทุกคนฝากน้องไว้น้ำด้วยครับเด้อไปเจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคนใครอยากจะให้กำลังใจน้องก็ฝากมาทางเปาได้นะครับใต้คอมเมนต์เลยนะครับบ๊ายบายครับ